คือเรื่องนี้นะครับก็ต้องเรียนว่าตรงว่าจะมีผู้เสียชีวิตท่านหนึ่งเนี่ยยังอายุไม่ถึง 18 นะครับ ก็ยังอยู่ภายใต้การดูแลตามพรบคุ้มครองเด็กฉะนั้นการให้ข้อมูลลักษณะ ทำให้เกิดอะไรมากเกินไป หรือทำให้เขาเสียชื่อเสียงมันก็จะไม่ ถูกต้องตามพรบคืออาจจะเข้าข่ายผิดกฎหมายด้วยต้องระมัดระวังด้วยนะครับ ว่าทุกฝ่ายว่าการถึงแม้จะมีการเสียชีวิตไปแล้วแต่ว่าชื่อเสียงอะไรต่างๆเราก็ต้องให้ข้อเท็จจริงให้พอสมควรนะครับให้ เป็นไปในข้อเท็จจริงผมเลยอยากจะให้ข้อมูลว่า เรื่องของตำรวจคือจะมอบหมายให้ท่านผู้การนครบาลหนึ่งเป็นผู้ให้การให้ข้อมูลนะครับ จะได้ ทิศทางเดียวกันนะครับ
มีการตั้งข้อสังเกตไหมคะว่าทำไมโลกโซเชียลมันออกไปในลักษณะของการตายทิพย์เนี่ยค่ะ
อ๋อมันเป็นปกติอยู่แล้วธรรมดาก็เป็นอย่างนี้มาเยอะนะครับ หลายคดีก็จะเป็นอย่างนี้ทุกอย่างก็จะเป็นสุดท้ายก็จะมาเป็นไปตามพยานหลักฐานนะครับ
แล้วการที่ไม่เห็นรูปไม่เห็นภาพคนตายหรืออะไรเนี่ยมันเป็นการ บิดเบือนหรือว่าใครเป็นขั้นตอนจริงๆนะท่าน
อ๋อไม่ได้มันมีทั้งคุณแม่อะไรของ ฝ่ายผู้หญิงเขาก็อยู่ในไปพบเป็นคนแรกด้วยซ้ำนะครับ ก็ชัดเจนนะ ครับ ก็ขอให้เชื่อมั่นในกระบวนการยุติธรรมนะครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
ได้
ของ คุณคิวยังไม่เสียชีวิตความชัดเจนตรงนี้ในฐานะเป็นผบ.ตร. ส่งให้ความเข้าใจหน่อย
คือ เรื่องนี้ก็ได้รับรายงานจากท่านผู้จัดการจากท่านผู้การนะครับยืนยันเป็นไปตามข้อเท็จจริงที่ข่าวตั้งแต่ต้นว่ามีการเสียชีวิตนะครับ ก็คง พูดได้ชัดเจนแค่นี้นะครับ
ในส่วนของการเสียชีวิตเนี่ยขั้นตอนที่เราเข้าไปตรวจเนี่ยใครเจอมั่งมันขั้นตอนมันต้องมีอะไรฮะกับการเสียชีวิตครั้งนี้
คือเรื่องนี้มันมีพยานรู้เห็นจำนวนมากนะครับ ก็ขอให้ รอรับฟังความชัดเจนนะครับ คือ คนที่รับผิดชอบงานสอบสวนสืบสวนที่ผมได้ให้มอบหมายให้คนชี้แจง ในรายละเอียดและความคืบหน้าก็คือท่านผู้การนครบาลหนึ่งนะครับ ท่านก็ได้ผมได้คุยกับท่านผู้จัดการนครบาลแล้วก็สั่งการให้เป็นผู้ควบคุม คดีนี้ด้วยตนเอง แล้วก็ให้ภายใต้การกำกับดูแลของผู้จัดการนครบาลเนื่องจากเป็นคดีที่ทางพี่น้องประชาชนให้ความสนใจนะครับ เรื่องนี้ก็ทุกอย่างก็จะเป็นไปด้วยความชัดเจน แล้วก็เรื่องที่กังวลนะครับว่าจะ ฝ่าย ความเห็นของพ่อแม่ของ น้องจีจี้ว่า จะต้องมีใครผิดหรือไม่อย่างไรเนี่ยก็ขอเวลาตำรวจได้สอบสวนสืบสวน แล้วก็เชิญคุณพ่อนะที่เป็นเจ้าของปืนมา ให้ปากคำก่อนนะครับ จะได้ความชัดเจนมากขึ้นนะครับ ขอให้คำยืนยันว่าเรื่องนี้ได้กำชับไปแล้วว่าทั้งผู้บัญชาการนครบาลทั้งผู้บังคับการตำรวจนครบาลหนึ่งว่าจะต้องทำตรงไปตรงมานะครับ แล้วก็ มีข้อมูลก็ต้องชี้แจงสื่อมวลชนให้ทราบทุกระยะนะครับ
ตอนนี้พอจะสรุปได้อย่างว่าคนที่ก่อเหตุเนี่ยก็คือฝ่ายผู้ชายในการที่ทำให้มีการเสียชีวิตครั้งนี้สองศพ
จริงๆก็เป็นการข้อมูลในเบื้องต้นนะครับข้อมูลจาก กองพิสูจน์หลักฐานก็ดีนิติวิทยาศาสตร์ก็ดีแกยังไม่ได้ออกมานะครับก็จะเร่งให้ออกมาให้เร็วที่สุดนะครับแต่ว่าจาก พยานอื่นๆก็ยังเชื่อว่าเป็นอย่างนั้นนะครับ
เชื่อว่าเป็นผู้ชายเป็นคนทำใช่ไหมฮะ
ครับก็มีเข้าไปได้2 คนนะครับในตอนต้นนะครับ
และในส่วนของความเสียหายที่เกิดขึ้นในเมื่อคู่กรณีเสียชีวิตแล้วคดีแพ่งเนี่ย ฝ่ายผู้เสียหายที่เป็นผู้หญิงสามารถเรียกร้องได้ไหมท่าน
คือคดีที่มีการกระทำผิดกฎหมายทางอาญาเกิดขึ้นเนี่ยก็ถือว่าเป็นการละเมิดนะครับก็ทางฝ่าย พ่อแม่ผู้หญิงก็มีสิทธิ์ที่จะฟ้องร้องได้ทางแพ่งได้นะครับ ฟ้องร้องได้ขนาดไหนก็ขึ้นอยู่กับข้อเท็จจริงต่างๆแล้วก็เรื่อง ของข้อเท็จจริงด้วยนะครับ
แล้วที่มีหลายฝ่ายตั้งข้อสังเกตว่าการที่เด็กอายุ17ยังไม่เต็ม18มีการพกพาอาวุธปืนโพสต์โซเชียลนู่นนี่นั่นเข้าสนามยิงปืนกฎหมายเนี่ย มันสามารถเข้าไปถึงตรงนั้นได้ไหมท่าน
เรื่องนี้มันก็ ถ้า เรื่องนี้ก็ต้องดูความชัดเจนของทั้งสองฝ่ายนะครับทั้งสอบทางปากคำทาง เจ้าของปืนนะครับ แล้วก็สอบปากคำของพยานผู้ใกล้ชิดตั้งแต่เพื่อนหรือว่าคนใกล้ชิดน้องจีจี้นะครับแล้วเรื่องทางสนามยิงปืนแล้วก็ภาพถ่ายนะครับข้อมูลทางโซเชียลต่างๆมาประกอบดูว่า จะมีการสนับสนุนหรือว่ามีการส่งเสริมให้ ทำอะไรที่ไม่ถูกต้องหรือไม่เนี่ยมันก็ต้องเป็นข้อเท็จจริงที่ตรงไปตรงมานะครับขอยืนยันว่าเรื่องนี้ จะรีบดำเนินการสอบสวนให้ได้ความเร็วแล้วก็ตรงไปตรงมานะครับ
ตามประสบการณ์ท่านแล้วเด็กอายุ17เนี่ยสามารถครอบครองปืนได้ไหมยกเว้นนักกีฬาสามารถครอบครองปืนได้ไหมท่าน
คือ การครอบครองได้ไม่ได้ก็ต้องมีใบอนุญาตซึ่งทราบเบื้องต้นไม่มีใบอนุญาตนะครับ ครับอันนี้ก็น่าจะเป็นเบื้องต้นก่อนนะครับว่าไม่มีใบอนุญาต ให้ใช้อาวุธปืนนะครับ
ซึ่งปืนเนี่ยการได้ปืนมาเนี่ยตอนนี้พอจะมีมูลเหตุไหมว่าได้ปืนมาจากการที่ขโมยมาหรือยังไง
ยังครับต้องรอสอบสวนคุณพ่อก่อนนะครับให้ได้ข้อมูลทราบว่าหลังจากงานศพจะมาให้ข้อมูลนะครับ
แต่กรณีที่มีกระแสข่าวว่าทางคุณดิวมีการหลบหนีออกนอกประเทศและยังไม่เสียชีวิตตรงนี้มัน
อ๋ออันนี้ผมไม่น่าเป็นไปได้นะครับไม่น่าเป็นไปได้นะครับแล้วขอให้ความยืนยันว่าเรื่องนี้จะต้องตรงไปตรงมาแล้วก็ ข้อมูลที่ตำรวจให้ข้อมูลเนี่ยจากโดยเฉพาะของที่ได้รับมอบหมายแล้วเขาต้องให้ข้อมูลตามข้อเท็จจริงนะครับตามพยานหลักฐานนะครับ
อยากจะฝากอะไรกับสังคมที่ยังสับสนอยู่ในข้อมูลดังกล่าว